โอ้โหไฟดำโอ้โหสูตรนี้ได้จริงว่ะเพื่อนๆได้เฉย สวัสดีเพื่อนชาว eFootball อยู่ผมPARUj CHANNEL อีกเช่นเคยนะเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราไปทำการเปิดแพ็ค Epic Big Time ของเนย์มาร์จูเนียร์กันนะครับสำหรับคนที่ผมอยากจะได้ที่สุดในแพ็คเลยก็คงจะหนีไม่พ้น Big Time เนย์มาร์107นะครับแต่ว่าผมก็ยังอยากจะได้คนอื่นอีกนะอย่างยามาลเนี่ยโอ้โหอยากได้นะยังไม่เคยใช้ร่างพิเศษของเขาเลยนะใช้แต่ตัวธรรมดาธรรมดานะครับส่วนคุโบะตัวนี้ค่าพลังไม่ได้แย่นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่าได้มาคงไม่ได้ใช้นะครับก็เลยไม่อยากได้นะครับก็ผมมีโควต้าเปิดนะครับทุกคนมีไม่ใช่ผมหรอกนะครับก็โควต้าเปิดฟรี1ครั้งนะผมขอของฟรีไม่เคยได้มาเถอะพี่ของฟรี เฮ้ยเอ้ยมาเปล่ามาโอ้โหเฮ้ยเว้ยแบบนี้โอ้โห ถ้าไฟลุงนี่จบเลยแต่คือ ไฟลุงนี่ไอ้ไฟม่วงนี่ได้เสียวนิดนึงนะโอ้แบบนี้เกลือเรียบร้อยครับผม แม่งเอ้ยทีแรกก็เกลือเลยนะคือเราไม่เคยได้ของฟรีกับเขาเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเรายังมีงบนะครับคลิปนี้เนี่ยผมมีงบอยู่ทั้งหมด 2,200 ทองนะก็คือได้เปิด 900 ทองเนี่ย2ทีแล้วก็จะเหลือเศษอีกเล็กน้อยนะผมก็คิดว่ากะจะจัดให้หมดไปเลยแหละนะส่วนตัวแล้วระดับมืออย่างผมเปิดเนี่ยไม่พลาดนะครับผมกล้าพูดเลยว่าไม่พลาดนะ 2,000 ทองเนี่ยเอาอยู่บางคนบอกโอ้โห 2,000 นี้เปิดไม่ได้แต่สำหรับผมนี่คือเหลือๆครับยังไงก็ออกนะขึ้นอยู่ว่าจะใครแค่นั้นแหละก็มีโอกาสที่คนแรกอาจจะเป็นคุโบะนะก็มีความเป็นไปได้นะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าคนแรกไม่เนมาก็ยาเมานะ ก็นะครับมา900 ทองคนแรกนะผมขอลองสูตรลองเชิงนิดนึงนะด้วยการยกเลิก900 ทอง2ทีแล้วก็นะไปยกเลิก100 ทองนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาเปิด900 ทองนะครับ ก็เป็นสูตรเป็นเชิงนะเป็นการละลายเกลือนะมาโอ้เฮียกดไม่ติดปะโอ้มือลั่นแบบนี้ผมว่าเกลือแน่ๆเลยว่ะทรงนี้ มือลั่นโอ้โห เรียบร้อยนะครับ ว่าแล้วเชียวพอมือลั่นกดไม่ติดนี่ เป็นไงโอ้โหโคตรเกลือโคตรเกลือเลยทีนี้ standard หมดโอ้โห จบเลย ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆเรายังเหลืออีก 1,300 ทองคือกดได้900 ทองอีก1ครั้งนะครับผมขอลองสูตรเลยด้วยการดูลามินยามาล3ทีนะครับตัวนี้ brand ambassador นะปัจจุบันนี้ได้ขึ้นปกตัวเกม eFootball เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่เด็กละนองยายองยายาอย่างเราอะนะคนไทยด้วยกันนะออกเถอะผมอุตส่าห์ดูนะ brand ambassador ผมไม่อะไรเยอะแล้วเที่ยวนี้ผมขอกด900 ทองมาเลย มา900 ทอง900 ทองสุดท้ายมา ไปโอ้ไฟดำชิบหายเอ้ย มาสองแบบนี้มาสองโอ้โหคนแรกผมขอลุ้นเนมาถ้าเกิดออกยาเมานี่หมดลุ้นเนมาแล้ว เนมาเนโอ้โหยาเมาวะเอ้ยเบอร์สเบดโอ้โห โอ้โหง่ายเกิน ง่ายเกินนะครับคนแรกก็ Big Time เนมาเลยอะใจนี่คือนึกว่าคนแรกจะเป็นยาเมานะ ถ้าเนมานี่ได้ลุ้นนะผมขอเลยเด็กยานองยายองยายานะครับขอเลยเด็กละนองยายองยายาไม่เอาเด็กเอเชียไม่เอาเด็กเอเชียนะคนสองไม่เอาเด็กเอเชีย เด็กเล็กยายองโอ้โหเด็กยายองมาแล้วโอ้โห โอ้โห มาตามคาดครับผมโหสูตรนี้แม่งได้เฉยนะแม่ดีใจด้วยเราคนไทยด้วยกันนะเด็กยะยาเอ้ยเด็กยะลานะครับแม่งกูพูดไม่ได้แล้วทีนี้ เด็กยะลานะครับ มา โอ้โห เรียบร้อยครับผม คลิปนี้ออกง่ายเกินนะครับ กด 2 ทีอะ900 ทอง 2 ครั้ง ได้ Big Time 1ได้ยาเมา1โอ้โห คุ้มยังไม่รู้จะคุ้มยังไงนะ ผมขอล็อกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวโง่เง่าเผลอลบนี่ควายเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการในคลิปนี้กันนะครับสำหรับผลประกอบการที่ผมได้มาเนี่ย ผมเปิดไปทั้งหมด 900 ทอง 2 ครั้งแล้วก็ฟรี1นะก็คือ 1,800 ทองเนาะได้มา 2 ตัวเลยที่ต้องการนะครับ ส่วนคูโบผมขอไม่ล่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลึกไปกว่านี้เนี่ยโอ้โหน่าจะขาดทุนนะ เพราะตอนนี้เนี่ยเรียกว่ากำไรนะครับสำหรับเมื่อที่ดูคลิปนี้ผมขอให้ออกง่ายๆกันทุกคนนะครับ ลองไปดูแบรนด์ ambassador นะครับยามาผมว่าน่าจะมานะลองสูตรนี้ดู